เออพวกเราพอดีเมื่อวานนี้ เลขาแกสั่งงานพี่มาทางไลน์ เนาะแกบอกว่าเรื่องของโครงการ Happy Workplace ของพวกเราเนี่ยอยากจะให้มันจบภายใน3เดือน เนาะทีนี้เนี่ย พี่ก็มองว่าจริงๆโปรเจกต์เนี่ยมันควรจะเป็น ความร่วมมือของคนในองค์กรของเราเนาะอยากจะให้เห็นถึงเรื่องของความสามัคคีการช่วยเหลือกันอะไรกันนะเนาะอยากจะให้มันออกมาดูแล้วแบบ มันเป็นองค์กรแห่งความสุขจริงๆอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่จะมอบ เรื่องของโครงการเนี้ยให้ขวัญไปช่วยพี่เขียนหน่อยเพราะว่าช่วง3เดือนนี้พี่มีตัวอื่นที่ต้องดูด้วยเนาะยังไงอยากให้ขวัญเนี่ยลองเอา ตัวโปรเจกต์เนี้ยไปคุยกับเพื่อนๆดูเนาะพี่ว่ามันน่าจะสนุกเนาะขวัญคิดว่าไงน่าจะทำได้ไหม
โครงการน่าสนใจนะคะพี่ หนูคิดว่ามันน่าสนับสนุนดี
โอเคพี่อยากให้มันสนุกที่สุดเนาะให้มันดูแบบว่าเป็นเรื่องของ
ค่ะ
happy จริงๆอ่ะ
ค่ะ
เนาะ มีอะไรก็รายงานพี่เป็นระยะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะพยายามเขียนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะให้พี่ดูก่อนแล้วกันนะคะ
ก็แล้วกันเนาะ เนาะ ได้ให้พวกเราไปช่วยกันฝากด้วย
ค่ะโอเคค่ะ พี่ปาล์ม
หืม
มีโครงการให้ช่วยอะค่ะพอดีว่าน้องขวัญจะจัดโครงการ KM วันจันทร์หน้าจะรบกวน พี่ปาล์มไปช่วยงานนี้หน่อยอะค่ะพี่
หรอ
ใช่
อืมแล้วพี่ต้องทำอะไรบ้างอะคะ
ก็อยากจะให้พี่ปาล์มไปร่วมกิจกรรมหน่อยอะค่ะพี่คือแบบมันโครงการมันน่าสนใจไงเลยอยากจะท้าบทามตัวพี่ปาล์มไปช่วยหน่อย
อืม พอดีวันอังคารน่ะพี่มีงานพี่กลัวว่าวันจันทร์น่ะพี่จะไปไม่ได้ยังไงเดี๋ยวขวัญลองดูก่อนได้ไหม
หรอถ้ายังไงก็ทาบทามตัวพี่ปาล์มไว้ก่อนเนาะ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวบอกน้องขวัญอีกทีนะคะ
ได้เดี๋ยวขวัญลองคุยกับคนอื่นๆดูก่อนเนาะว่ายังไง
ได้ได้ถ้าพี่ปาล์มไปได้ไม่ได้ไงบอกน้องขวัญด้วยนะคะพี่
เดี๋ยวขวัญลองคุยกับคนอื่นดูก่อนเนาะ
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ พี่อ้อน
อ้าว
โอ้ยพอดีเลยมีโครงการที่น้องเขียนน่าสนใจมากพี่เป็นโครงการของ
ว่า
KM Happy Workplace จะจัดกิจกรรมวันจันทร์นี้แล้วอ่ะพี่ทีเนี้ยอยากจะท้าบทามตัวพี่มาช่วยน้องหน่อยคือแบบอยากจะให้พี่ไปช่วยแบบสันทนาการอะไรให้กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เป็นการ Happy Workplace หน่อยวันจันทร์พี่ว่างเปล่า
วันจันทร์หน้าเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ วันจันทร์หน้าที่ติดประชุมมาสิ
หรอแต่โครงการมันน่าสนใจนะคะพี่หนูก็เลยอยากจะท้าบทามตัวพี่ก่อน
อืม เอาเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ลองดูก่อนละกันว่าถ้ามีเรื่องประชุมอะไรก็อาจจะไปนะแต่ยังไม่รับปากนะ
ได้ได้ค่ะพี่ถ้ายังไงช่วยน้องหน่อยเนาะอยากให้ช่วยจริงๆค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
ขอเรื่องนะ
ขวัญขวัญมานี่หน่อยสิ
ค่ะพี่
นั่งลง อะไรกันเนี่ยขวัญ งานชิ้นเนี้ยพี่มอบให้เธอตั้งหลายวันแล้ว ทำไมมันยังไม่เสร็จอีก
หนูเร่งทำอยู่ค่ะพี่แต่หนูได้รับมอบหมายอีกโปรเจกต์หนึ่งมาค่ะพี่
โปรเจกต์อะไร
เป็นโปรเจกต์ของโครงการ Happy KM Happy Workplace อะค่ะพี่
เมื่อไหร่
งานวันพรุ่งนี้แล้วอะค่ะ
ฮะ ทำไมต้องเป็นเธออีกล่ะ คนอื่นทำไม่ได้เหรอ
งานเนี้ยหนูต้องเป็นคนเขียนโครงการเองอะค่ะแล้วทีเนี้ยมันต้องแบบเป็นหนูเป็นคนคุมโครงการแล้วงานพวกเนี้ยมันเป็นสันทนาการด้วยถ้าขาดหนูเขาก็แบบ ไปไม่ได้เลยอะค่ะพี่
อะไรงานอย่างเงี้ย เอาคนสำนักเราไปทำอีกแล้วเหรอ พี่ไม่รู้นะว่าเธอจะทำยังไง แต่งานสำนักเนี่ยมันต้องมาก่อน ไปจัดการซะให้เรียบร้อย งานชิ้นนี้ต้องเสร็จ ถ้าไม่เสร็จเป็นเรื่องแน่ ไปจัดการมาให้เรียบร้อย ไปได้
ค่ะ
อ้าวขวัญ
ค่ะพี่
ทำไร
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เออ ไองาน Happy Workplace ที่เราคุยกันเมื่อ3 เดือนก่อนเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เห็นว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานแล้วใช่ไหม
ใช่
เออแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ เตรียมอยู่อะค่ะพี่
เหรอเออเออยังไงพี่ฝากขวัญดูหน่อยเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้อาจารย์เขาก็จะมาด้วยแล้วก็พี่อยากอย่างที่บอกอะอยากให้พวกเรา เข้ามาร่วมกันเยอะๆเนาะเพราะว่ามันจะเป็นหน้าเป็นตาแล้วก็เป็นเรื่องของความสามัคคีขององค์กรเรา
ค่ะ
เนาะยังไงฝากขวัญหาคนด้วยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะตามไปช่วงสายๆนิดนึง
ได้ค่ะพี่
เนาะ อ่ะโอเคพี่ฝากด้วยนะ
ค่ะพี่ ฮัลโหลพี่ปาล์ม
ว่าไงขวัญ
งานที่หนูคุยกับพี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะพี่ปาล์มไปได้ไหมคะพี่
งานอะไรอ่ะขวัญ
ก็ ของโครงการ Happy KM Happy Workplace อะค่ะพี่ที่หนูท้าบทามพี่ไว้อะให้พี่ไปช่วยเป็นบรรณาการให้หน่อยอะค่ะพี่
เมื่อไหร่เหรอ
วันพรุ่งนี้แล้วอะค่ะพี่คะ อืม
อืมพี่ไม่ว่างเลยอ่ะขวัญ พอดีสำนักพี่มีประชุมพรุ่งนี้อ่ะ
ไม่นี่แล้ว
โอ้
เล่นทีไม่มีใครซ้อมกันก็เลยขาด
พี่ปาล์มคุยกับผอให้หนูหน่อยได้ไหมอะพี่ช่วยหนูหน่อยอะค่ะพี่
แต่ว่าอยาก
พี่ก็โดนผอสำนักพี่ตามงานอยู่อ่ะ ขวัญหาคนอื่นแทนพี่ก่อนได้ไหม
งั้น
โทษทีนะ
โอเคโอเคค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะพี่ปาล์ม
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ พี่อ้น นัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะจำได้ปะคะพี่
ฮะ
โครงการ KM โครงการ KM ของ Happy Workplace ไงที่หนูนัดพี่ไว้อะไปได้เปล่า
อ๋อ พรุ่งนี้พี่มีประชุมมาสิอืม อ๋อก็อยากไปนะแต่ว่าผอให้พี่ไปประชุมแทนน่ะ
โอ้น้องอยากให้พี่ไปช่วยหน่อยอะพี่มันไม่มีใครแล้วนะหนู พี่ปาล์มก็ปฏิเสธหนูอีกคนแล้วอะเหลือพี่คนเดียวนะเนี่ยไปช่วยหนูเนี่ย
มันเลื่อนไม่ได้จริงๆอ่ะมันประชุมซ้อนเนี่ยมันก็มันงานมันชนกันอ่ะเอา หาคนอื่นไปก่อนแล้วกันเนาะ
อืมโอเคโอเคพี่ไม่เป็นไรค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะพี่อ้น
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน